ในอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆค่ะที่เปิดเทอมกันแล้วนะคะ สิ่งห่วงใยของผู้ปกครองเอง หรือคุณครูเอง หรือพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือโรคที่มากับหน้าฝนค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้จริงๆแล้วประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ แต่ละพื้นที่ค่ะก็มีฝนตกลงมาแล้วสำหรับพื้นที่คุณผู้ชมนะคะ ที่ชมอยู่เนี่ยณตอนนี้เป็นยังไงบ้างพูดคุยกันได้ค่ะ มาดูในส่วนของเปิดเทอมใหม่เฝ้าระวังสามโรคร้ายนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้มีโรคอะไรบ้างค่ะ หลักๆที่คุณผู้ชมจะได้ยินนั่นก็คือโรคของไข้หวัดใหญ่นั่นเอง เพราะว่าเรามีการประชาสัมพันธ์สำหรับรอบปีนะคะ หรือว่ารอบฤดูกาลคุณผู้ชมค่ะ สามารถพาน้องๆหรือว่าตนเองนะคะ พาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ร่วมกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เลยนะคะ จะได้เป็นการป้องกันดูแลตนเองด้วยค่ะ และอีกหนึ่งโรคนะคะที่เฝ้าระวังในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆหนูๆตัวเล็กๆค่ะ นักเรียนชั้นบริบาลอนุบาลนะคะ หรือว่าน้องๆชั้นประถมค่ะ กับอีกหนึ่งโรคภัยโรคร้ายนะคะ นั่นก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ ถ้าดูแลสุขภาพอย่างดีนะคะ โดยการดูแลเบื้องต้นอย่างดีแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการป้องกันจากโรคภัยได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ โรคที่มากับหน้าฝนค่ะ นั่นก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะ สามโรคที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ควรที่จะมองข้ามค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรับมือไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามดูแลเฝ้าระวังแต่ละโรคสำหรับน้องๆที่ไปโรงเรียนแล้ว และสิ่งสำคัญย้ำเตือนน้องๆนะคะว่าใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ หรือว่าจะฉีดสเปรย์ แต่ว่าถ้ากลับบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเร็วทีเดียวค่ะ